ของพี่เอากรอบไหมครับ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยว YuiUr จะพาไปซื้อ ขนมปัง แผ่นละ 5 บาทค่ะทุกคน ขนมปังปิ้งนะคะ หน้าเนยแผ่นละ 5 บาทค่ะ เดี๋ยวจะพาไปซื้อค่ะทุกคน ถูกมากแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปกันเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะถึงแล้วนะคะ อยู่ที่บางนาตราด 19 แยก 7 ค่ะทุกคน หรือว่ามันก็คือซอยอุดมสุข 42 นั่นแหละ ทะลุกันเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน ร้านจะเป็นร้านเล็กๆเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแผงแบบเป็นโต๊ะมาตั้งเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะขายน้ำส้มคั้นค่ะ แรกๆอ่ะเขาก็จะเอาน้ำส้มคั้นมาลง หลังๆมาเขาก็เลยเอาตัวขนมปังมาเพิ่มนะคะ นี่ค่ะทุกคน แผ่นละ 5 บาทค่ะ ทาเนย นมน้ำตาลนั่นแหละ ขนมปังปิ้งแผ่นละ 5 บาทค่ะทุกคนแล้วก็จะมีนี่ด้วย เขาก็จะขายคู่กันกับน้ำส้มคั้นค่ะ น้ำส้มคั้นสดเลย 10 บาทค่ะทุกคน ถูกมากเลยนะ นี่ เขาคั้นสดๆเลยค่ะ
เอา ไม่ค่อยกรอบค่ะ เอาแบบนุ่มๆ อันนี้คั้นเองใช่ไหมคะน้ำส้ม
ใช่ครับ
น้ำส้มคั้นเองนะคะ ขวดละแค่ 10 บาทค่ะทุกคน นี่ค่ะ ถูกมากเลยนะคะ ส่วนขนมปังนะคะ เป็นขนมปังเตาถ่านค่ะ ก็จะหอมๆเตาถ่านไม่ได้ใช้เตาไฟฟ้านะคะ เขาเพิ่งมาตั้งขนมปังก็จะยังไม่มีชื่อร้านอะไรนะคะ แต่ว่าพิกัดก็ตามที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ ใครที่จะวาร์ปมาก็ลองจอดรถแล้วก็เดินๆมาซื้อได้นะคะ นี่ค่ะ
ของพี่ราดน้ำตาลหรือนมนะเมื่อกี้
ราดแต่นมค่ะ ไม่ราดน้ำตาล
ราดแต่นม
ยืนก็ต้องระวังระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ริมถนนค่ะ ต้องแบบแอบๆอยู่นิดนึงนะคะ
พี่ขายถึงกี่โมงคะ
ผมมาขายก็ประมาณเที่ยงๆอะครับพี่แล้วก็ยันประมาณ4-5 ทุ่มเลยครับ
เที่ยงก็มาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
นี่ค่ะทุกคนขนมปังที่เราสั่งนะคะ ก็จะเป็นขนมปังราดนมอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าไม่ใส่น้ำตาล เพราะว่าเราไม่ชอบกินน้ำตาลค่ะ แต่ชอบกินนมข้นหวานมากกว่า นี่ค่ะ จะให้เขาหั่นให้เลยก็ได้ หรือว่าไม่หั่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะสั่งค่ะ นี่ น่ากินมากเลย วันนี้สั่งไปหลายอย่างมากเลย มีน้ำเต้าหู้ด้วย นมสดด้วย น้ำส้มคั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเทน้ำส้มคั้นชิมอยู่ห้องดีกว่านะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเทน้ำส้มใส่ในแก้วก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชิมน้ำส้มลองดูก่อนว่าน้ำส้มมันจะผ่านหรือเปล่านะคะ จะมีเจือจางเยอะหรือเปล่านะคะ ต้องชิมก่อน แล้วเดี๋ยวจะคอมเมนต์ให้ฟังนะคะ ทุกคน นี่จะเปรี้ยวเกินไปหรือเปล่า จะหวานเกินไปหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ได้ชิมแล้วทุกคน เราชิมแล้วนะ ถึงเวลาที่ต้องคอมเมนต์แล้วนะคะ สำหรับแก้วนี้นะคะ สำหรับน้ำส้มคั้นขวดละ10 บาทเนี่ย ร้านเนี้ยเราถือว่าเขาคั้นสดๆจริงๆอ่ะ จริงๆมันสัมผัสได้ เพราะว่ามันรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นแบบ มันไม่ได้เจือจางอ่ะ สำหรับเราเราให้ผ่านค่ะ เราให้น้ำส้มผ่าน มันขวดละแค่10 บาท แล้วมันสัมผัสได้ว่ามันหอมกลิ่นส้ม เราก็กินส้มประจำอยู่แล้วไง เราก็จะสัมผัสได้ว่า เฮ้ย น้ำส้มคั้นสดกับน้ำส้มที่มันเจือจางมาเยอะๆมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชิมขนมปังกันต่อค่ะ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่ได้ชิมขนมปังแล้วนะคะ ถือว่าโอเคค่ะ ถือว่าผ่าน ต้องเอามากินที่ห้องนะทุกคน เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้มีที่นั่งค่ะ เพราะมันอยู่ริมถนน ยืนอยู่ต้องระวังด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ จอดรถหน้าร้านไม่ได้นะ ต้องเอาไปจอดตรงเซเว่นหรือจอดข้างๆอีกซอยหนึ่งแล้วก็เดินมาก็ได้ค่ะ 5 บาทอ่ะ ถือว่าผ่านเลย เพราะว่าเขาทาเนยทามาการีน ทานมให้แบบฉ่ำ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เป็นปุ๊บปั๊บคลิปมากเลย เพราะว่าจริงๆจะไปซื้อน้ำเต้าหู้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย